เออ เต็มถนน
<laughs>
เอามือจับด้วยดิ ดี
ขาสั่น
บอกได้ แล้วนักเรียนดูมีห้องใหญ่มีสามสี่ไปตรงนั้นแหละเอาไป โชว์กันตรงนั้นเลย นักบุญที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนทองเครื่องกราบสักการะบูชาพระศรีวลี ในจุดที่หนึ่งให้ขึ้นบนลานก่อนนักบุญ ไหว้ได้ไหว้ขึ้น
ไม่จาก มันขึ้น เออเฉยๆ เออมันมาอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละ
300 ล้านไม่ต้องกลัวอาจารย์เวสสุวรรณจ้าเฮงๆรวยๆพระท่านดีใจแล้วมีข้าวสารฉันแล้วเห็นไหมกว่าจะแบกขึ้นมามันเหนื่อยนะคุณพักที่โหดครับจำได้
เหนื่อย
ทำบุญสร้างโบสถ์วัดน้ำทับตะพุธอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีไว้ ทำบุญสร้างโบสถ์แล้วเหมือนกับเราได้สร้างวิมานแก้ววิมานทอง สร้างบ้านเอาไว้ แต่ว่าที่ดินของใครไม่รู้ แต่จะซื้อที่ดินสร้างโบสถ์รองรับโบสถ์จะได้ ตารางวาละบาทเดียวได้บ้านพร้อมที่ดินเลย เรามาทำบุญสร้างโบสถ์เหมือนเราได้สร้างวิมานแก้ววิมานทองไว้รองรับ เกิดชาติหน้ามาชาติใหม่ มีบ้านหลังใหญ่มีบ้านไว้อยู่มีอู่ไว้นอน
เทียบช่วย
เราดำเนินการนะครับ
ไป ไป
บุญมีใจบุญมีใจแผ่ แต่ละบุญบารมีก็จะประสงค์แตกต่างกันไป และส่วนวัตถุมงคลนะตอนนี้วัตถุมงคลบางอย่างที่หมดไปแล้วนะครับบางอย่างก็ยังมีให้ท่านได้มาจับจองเป็นเจ้าของกัน ก็มาดูมาชมให้เป็นบุญตาบุญตาติดตัวให้เป็นบุญตน
เห็นเมฆปะ
วัตถุมงคลทุกอย่างนะ ท่านมาหยิบมาจับมาดูกันก่อนได้
ตามเมฆลอย
ถ้าหากว่าสนอกสนใจอยากจะได้ไปบูชาก็ค่อยบูชาติดตัวกันไป ไม่ว่าจะเป็นไทรใหญ่ ไทรใหญ่ไทรน้อยนะครับไทรดักทรัพย์ดักเงินเข้าห้องดักทองเข้าบ้านดักเงินเข้าร้านดักเงินเข้าธนาคารตลอดจนวัตถุมงคลต่างๆแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นก็มีพระพุทธคุณไม่เหมือนกัน ก็ติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่
อ๋อเดี๋ยวเรื่องเปล่า
การถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานบนยอดเขาคิชฌกูฏ
แล้วบนที่อยู่ทางด้านโน้นไปก็มีโรงทานกำลัง
การถวายสังฆทานบนยอดเขาคิชฌกูฏเพื่อเพิ่มบุญบารมี ไม่จำเป็นต้องมาทำบุญถวายสังฆทานวันไหนก็ทำได้ ถวายสังฆทานบนยอดเขาคิชฌกูฏเป็นการทานครับ การทานนั้นมี
เกิดปรากฏขึ้นไป หรือท่านใดต้องการจะแลกเหรียญเหรียญสตางค์ นะครับแลกแบงค์ใหญ่เป็นแบงค์ย่อยแลกแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ยี่ นะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายมือ อยู่ข้างบาทพระทางของเจ้า
พระบารมี ทั้งบนนะครับ ทุกกองบุญนะครับณบนยอดเขาคิชฌกูฏนะจ๊ะ จุดประชาสัมพันธ์กองอำนวยการกลางบนยอดเขาคิชฌกูฏ นะตั้งจุดต้อนรับสาธุชนทุกท่าน ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับเป็นพันกิโลหลายพันกิโลขอให้สำเร็จดังปรารถนานะจ๊ะ เจ้าภาพพระป่าสร้างอุโบสถนะครับเชิญนะจ๊ะเอาสวัสดีนะครับมาแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ การเงินการทองการค้าคล่องตัวบริบูรณ์ผลด้วยบารมีมงคลนะครับที่เรามาเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถและที่ดินจ้ะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพทั้งค่าน้ำค่าไฟ และเราเป็นกันได้นะครับ ตามโฆษณานะครับ
วางต้นไม้บูชาที่พานทองเลี้ยวซ้ายขึ้นไปตัดด้านนู้น
คุณประพังกรกองการ
ไปอยู่มุมนู้นให้ได้ไปจุดนั้นให้ได้
ในงานนะครับและครอบครัว
จุดเปิดประตูขุมทรัพย์จุดเปิดประตูเศรษฐีนะครับอยู่ทางนู้นหันหน้าทางที่ทำ
มาเป็นเจ้าภาพเปิดประตูเศรษฐี 100 ล้าน
นะครับเสร็จแล้วไปที่
ตาย
สะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
อาระเวนะ
อาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
อาระเวนะ
อาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
นั้นมีดอกไม้
อันมีดอกไม้
ธูปเทียนทอง
ธูปเทียนทอง
จตุปัจจัยเงินทอง
จตุปัจจัยเงินทอง
เพชรนิลจินดา
เพชรนิลจินดา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
แด่รอยพระพุทธบาท
แก่รอยพระพุทธบาท
แห่งองค์สมเด็จพระศาสดา
แห่งองค์สมเด็จพระศาสดา
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอจงเป็น
ขอจงเป็น
พลวปัจจัย
ภาวะปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัยตามสงฆ์
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พบแต่ความสุข
พบแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
การเงิน
การเงิน
ครอบครัว
ครอบครัว
บริบูรณ์พูนผล
บริบูรณ์พูนผล
ไปด้วยโภคทรัพย์
ไปด้วยโภคทรัพย์
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ตราบจนถึง
ตราบจนถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านี้เท
เบื้องหน้านี้เถิด
ิด สาธ
สา
ุ ปัจจัยมาถวายเป็นพุทธบูชา 10,000 บาทในรอยพุทธบาทแล้วคว้าไมค์ขอไมค์โฆษกบอกว่าขออธิบายหน่อยว่าเรื่องจริงไหม มาอธิบาย นะครับคุณแม่จากสุพรรณบุรีนะครับ แล้วที่มาใหม่จะนั่งก่อนนะแม่นะนั่งเดี๋ยวโฆษกนำท่านกล่าวคำบูชาครับ
นะจ๊ะ
เชิญได้เลยครับ
เลยนะจ๊ะ
นะครับวางเครื่องสักการบูชาที่พานทองเลี้ยวซ้ายขึ้นไปครับองค์ใหญ่จริงคนน้อยมากนะครับ
นะจ๊ะ
เพราะเมื่อกี้แสดงว่าโฆษกพูดแล้วหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
ทุกท่านนะครับ
คุณแม่มายืนตรงนี้ดีกว่า
ก็นี่แหละรอยเท้าพระบาทตรงนี้แหละ
ครับอธิบายยากแล้ว
ขอรุ่งเรืองนะจ๊ะขอรุ่งเรืองและ
คุณแม่เห็นกล่องปูนนี่ไหม อย่าแล้วไปยังไงครับคุณแม่ต้องไปไง
ขอ นะ
ครับไปเลยครับ
มีปัจจัยคุณแม่ชื่ออะไรครับแม่จ๋า
ไปได้เลยครับ
แม่วิไลเหรอจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มองไม่เห็นข้างล่างเลย โทษครับ หมดเวลาแล้วเขาจะทำวัดเย็น
ทำอะไรชักช้าแทนที่จะให้มันไว
ไม่เอาไม่เอา
ถ่ายให้หน่อยดิ ถ่ายให้หน่อย
อายก็กินอย่างเดียว ได้หอยอะไรนะโอ้โอ้
ฟ้อง
เขียนข้างในบ้านนั่นแหละเอาปากกาอยู่นู่นนะเขียนตรงไหนวะตรงนี้เหรอวะ
เขียนแล้วแม่ไปผูกแล้วไปผูกกับแม่แล้ว
อ๋อ เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้อง
ลูกดีๆนะ
อะไรวะยิ้มอยู่นั่นแหละวิดีโอไม่บอกอะไรวะ
จะได้บอกนั่นก่อน
ดูเขาเดียวเห็นเงากระจกตรงนี้นะ ให้ไปกินน้ำเลย เย็น
ไม่มีไฟ จับอีกกล่องเบียร์เลย จับพูดบอกว่าถ่าย เขาไม่เหยียบตก น้องมาเขาเหยียบ
หนาว
อ๋อ
มีหยัง โอ้
เขาส่งมา